สวัสดีครับผมมาคนแรกเลย อยู่ไหนเอ่ยฝนตกไหม ตกที่ไหนเอ่ยฝนตกที่ไหนเอ่ย สวัสดีครับผม อ๋อกรุงเทพตกหนักเลยครับ ชุมพรตกกระหน่ำเลยเหมือนกัน สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ อ๋อทำอะไรก็ตกโอ้ในเมืองก็ตกครับในชุมพร ที่ปะทิวก็ตกผมไปถ่ายงานมาเพิ่งกลับมาเนี่ย สวัสดีครับผม วันนี้อากาศเป็นยังไงกันบ้างครับที่บ้านผมฝนตกกระหน่ำเลย แต่นี่ว่าเริ่มเบาๆลงมากแล้วครับ น้องเมย์ขอนแก่น น้องเมย์ขอนขอนแก่นมางงเลยครับ อ๋อตามวันแรกด้วยยังไม่ได้ลงคลิปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะลงคลิปขบวน สี่สิบ ก่อนแต่งรูปส่งลูกค้า ใกล้ๆกระบุรีอ๋อรู้ครับรู้ถ้าไว้ลายรู้จักครับผม สวัสดีครับผม ทะเลซับน่าจะตกหนัก สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ นาสารนาสารสัก เข้ามาวันนี้วันแรกอ๋อ แล้วติดตามช่องไว้นานยังครับ หรือว่าเพิ่งติดตามวันนี้เลยเหมือนกัน ตอนนี้มีของขวัญยังไม่เจอใครเลยเนี่ย คลิปยังไม่ได้อัดเลยครับ ต้องทำขบวน สี่สิบ พรุ่งนี้ก่อน เคยไปครับ แต่ว่านานแล้วครับ วัดถ้ำแม่ลาย อ๋อ ครับผม โอ้เล่นหลายเครื่องจัง อืม เพิ่งเข้าดูไลฟ์ครั้งแรก ผมก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์ด้วยแหละครับ นานๆจะไลฟ์สักที ต้องมา อ๋อ เพิ่งเข้ามาเล่นใช่ไหมครับ เนี่ยตอนนี้มี อุ้ยอุ้ยสะท้อนแสง พวงกุญแจเนี่ยครับ แจกไปใกล้จะหมดแล้ว แต่ใครเจอตรง ใครเจอตัวผม ที่ตัวผมแจกเลย <laughs> มีใครได้ไปแล้วมั่งเนี่ย พวงกุญแจ พวงกุญแจ ลงไม่ได้ครับคลิป เพราะมันไม่ได้ทำทุกวันนะครับ แล้วก็บางทีไม่ว่างด้วยครับ มีงานหลายอย่างครับ มันไม่ได้ทำคลิปอย่างเดียวขับรถไฟอย่างเดียว ผมว่างผมถึงจะทำครับคลิป สวัสดีครับผม อ๋อ ก็เลยได้เลยใช่ไหม ที่ว่าหยิบให้เลยใช่ไหมครับ อ๋อ อีกเครื่องแบตหมด <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้ช่องผมก็ไม่ค่อยมีใครอยากดูแล้วเขาคงเบื่อแล้วครับ เพราะมันไม่มีอะไรน่าดู ก็มีแต่ตั้งอยู่หน้ารถแล้วถ่ายวิวถ่ายอะไร ถ้าไม่ได้ไปกับ จอร์จก็ไม่ค่อยได้คุยหยอกคุยเล่นกัน ก็นั่งทำงานดูวิวไปเรื่อยๆ ยังครับผมลงงานอยู่ครับ เดี๋ยวลงเสร็จก็จะไปกินครับ เพราะแต่ก่อนตอนพอไลฟ์สดทีหนึ่งก็คนดูเยอะกว่านี้ครับ อันนี้มีอยู่แค่ สิบสองคน กินข้าวกันบ้างยังครับผม ขอบคุณมากเลยที่ไม่เบื่อ นี่ครับ พวงกุญแจ ทักทายครับ ทักทาย สวัสดีครับผม กินข้าวกันหรือยัง ไปว่ายที่ไหนล่ะครับ ว่ายน้ำไม่เป็นมันไม่จะตายได้ไงเราก็อย่าไปว่าย ให้จมที ใช่ไหม ถ้าเราว่ายให้จมก็ตก็ตายอะดิ อ๋อครับผม อุ้ย อยากได้ทำไง ทำไงดีครับ ต้องเจอผมอะครับ เพราะผม ไม่ได้ค่อยออกไปส่งให้ใครอันนี้ เจอแต่ เจอใครเจอก็ผมก็เอาให้ ถ้าติดไปด้วยผมก็หยิบให้ครับ ถ้าให้ส่งไม่ค่อยมีเวลาไปส่ง ต้องแล้วก็ต้องโอนค่าส่งเองนะ อยู่สุราษฎร์ก็ต้องมาให้เจอครับ ถ้ามาเจอก็มาเอาที่หัวรถเลย ต้องดูทางเฟซอะ เพราะบางทีพอผมทำขบวนผมก็โพสต์เฟซว่าวันนี้ไปนี่วันนี้ไปนี้อะไรเงี้ยครับ เหลือไม่เยอะแล้ว ออกตังเอง อันนี้ออกตังเอง มาทำให้ ทำแจกไม่ใช่ทำให้ ทำแจก ทักได้ครับผม ผมไม่มีเขี้ยวไม่มีเล็บไม่กะไม่ดุ <laughs> ผมไม่ดุผมไม่ดุ สวัสดีครับผม นี่อยากจะเล่น พอละไลฟ์สดอยากมีอะไรที่มันดุกดิกดุกดิกบนหัวมันไม่มีเนาะ YouTube ไม่มีมีแต่ TikTok เดี๋ยวอาจจะไปไลฟ์ใน TikTok ดูบ้างลองดู อ๋อ อยู่บ้านนา บ้านนารถไม่ค่อยจอดนะครับ มีหนึ่งหกแปดคันเดียว ที่ผมทำนะ หมายถึงที่ผมทำนะ ถ้าที่คนอื่นไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ ใช่เลย อยาก คนขับก็ร้อนเหมือนกันครับ ฮิตาชิร้อนมาก อยากได้คิวซี่เหมือนกัน นี่ก็ไปซื้ออุปกรณ์ต้มกาแฟมากินใหม่แล้วครับ นี่มีหมดเลย มีกาด้วยกา กาแกง แล้วก็มี หัวเต่าที่จะต้ม ใช่ครับ จัดส่งได้ไหมอ่า ช่วงนี้จะ ต้องรอผมว่างอ่ะเพราะ ถ้าผมว่างอาจจะไปส่งให้ก็ได้ ครับ เพราะว่าที่ส่งมันไกลจากที่บ้านครับ มันก็เลย ต้องแบบออกไปธุระจริงๆ แล้วก็ ค่อยทำให้ ผมก็อยากถูกครับ อยากถูกสัก ห้าใบหกสิบล้านอะไรเงี้ย เออสามสิบล้าน ถ้าถามสะดวกวันไหนนี่ตอบยากมากครับ มันแล้วแต่ อุบลมีอะไรน่าเที่ยวครับ อุบล อุบล เออ มีอะไรน่าเที่ยวเนาะ อุบลเนาะ เห็นอยากไป อ๋อ โอ้ย มันถือของลำบากครับ ผมไม่ได้พกกล้องไว้อย่างเดียวอะ ผมต้องหิ้วกระเป๋า หิ้วของ จะเอามือไหนถือกล้องอะ ไม่มีมือถือกล้อง ทำยากครับ ทำขบวนพรุ่งนี้ครับ สี่ศูนย์ จากชุมพรไปหัวหิน ว่าจะทำคลิป สี่ศูนย์ พรุ่งนี้ ไม่รู้มีใครอยากดูคลิปขบวน สี่ศูนย์ บ้างปะ สวัสดีครับผม อ๋อ มันก็น่ากลัวหมดแหละครับ เพราะเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไร มันก็น่ากลัว ถ้า ถ้าคิดว่าน่ากลัว อ๋อ อยากดูขบวน สี่ศูนย์ เหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำ ทำคลิปขบวน สี่ศูนย์ ดีกว่า พรุ่งนี้ไปกับบิ๊กจอร์จด้วย อ๋อ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ดูทุกคลิปต้องห้ามข้ามโฆษณานะ <laughs> เหมือนบังคับเนาะ นี่ แต่คันผมไปผมไม่อยากให้มีปัญหาครับ เดี๋ยวเหนื่อย ครับผม จัดไป อ้าว มีมาสามร้อยยอดด้วยเหรอ โอ้ สามร้อยยอดผมก็ถ่ายไปอยู่นะ ถ่ายตอนยังไงดี ตอนลงสตอรี่มั่งอะไรมั่งอะไรเนี่ย ขับรถไฟยี่สิบกว่าปีแล้วครับ เพราะผมไม่เพ้อเจ้อขนาดนั้นครับ สิ่งที่มองไม่เห็นนะ ผมไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นครับ มองไม่เห็นก็คือมองไม่เห็นนะครับ แค่ทำงานก็ ยุ่งยากพอแล้วครับ จะไปคิดเรื่อง พวกนั้นอีกก็ พอดีแล้วครับ เครียดตาย แค่นี้ก็หัวขาวแล้วผมอะ สามหนึ่งไม่ได้ทำครับ เพราะว่าของแขวงทุ่งสง เป็นของแขวงทุ่งสงเขาทำ ไม่ได้ดูสามร้อยยอดนี่คือ เขาสามร้อยยอดหรือวิวสถานีสามร้อยยอดดี ตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้วผม ว่าจะไปหาข้าวกินแล้ว กินข้าวกันบ้างยังครับ เพราะเดี๋ยวต้องออกไปสับเปลี่ยนที่สถานีชุมพร ไปทำงานหน่อย ต้องไปทำสี่สี่หก แต่ตอนนี้สี่สี่หกช้า ดูรถไฟ ถ้าดูรถไฟมันดูไม่ได้ ดูแต่วิว เพราะว่าผมเป็นคนขับ ใช่ครับ มันก็มีบ้างนะครับ เสียเวลาบ้าง วิ่งดีบ้าง แล้วแต่จังหวะใครจะโดน บางคนขึ้น ขึ้นครั้งเดียวเจอรถ เสียเวลาเลย เขาก็ โอ้ รถไฟช้า แต่บางคนก็ขึ้นเที่ยวแรกรถก็ตามเวลาเลย แล้วเขาก็ว่ารถไฟวิ่ง วิ่งดี วิ่งตามเวลา อยู่ที่จังหวะคนโดนนะครับ มันก็ไม่ได้ช้าทุกวัน แล้วมันก็ไม่ได้เร็วทุกวัน แต่ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเร็วถ้ารถไม่เสีย เพราะผมเข้ากรุงเทพทุกครั้งที่ไปก็คือรถตามเวลาทุกครั้ง ทุกครั้งเลย ณ ตอนนี้นะ ไม่ได้หมายถึงเมื่อก่อน ถึงขนาดเมื่อก่อนก็ยัง ก็ยังวิ่งตามเวลานะ เข้ากรุงเทพอะ เดี๋ยววันนี้คุยกันแค่ ยี่สิบ นาทีพอ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครมานั่งคุยกับเรา ก็สายใต้เหรอ ต้องขึ้นขบวนไหนอ่ะ ต้องถาม ต้องดูก่อนว่าขึ้นขบวนไหน ขบวนที่ผมทำหรือเปล่า ถ้าขึ้นที่ขบวนที่ผมทำก็แขวงผมนะ หมายถึงแขวงผมอ่ะ มันต้องเจอกันบ้างแหละ แต่ถ้าไปขบวนที่แขวงอื่น แขวงอื่นทำก็ไงก็ไม่เจอ อืมจะรอนานอะไรขนาดนั้น เคยมีรู้สึกว่าเคยมีนะ แต่ของมันไม่ได้ติดมาจากรถนะครับ มันก็ไม่ได้ อ๋อ แสดงว่าโชคดีได้เจอประสบการณ์ใหม่ ใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปกินข้าวแล้วนะครับผมก็ลงไลฟ์แล้วนะ ไว้คุยกันใหม่สวัสดีครับ